สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายเอกสิทธิ์ เอ้ย พลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนพี่เอกสิทธิ์กันหน่อยนะครับผม ตกมันนะครับ ตกมัน ตกมันอยู่นะครับผม นี่เห็นว่า เห็นไหมครับ หลังตานะครับ จะมีน้ำมันออกมานะครับผม จะมีน้ำมันไหลออกมานะครับ นี่เขาเรียกว่าการตกมันนะครับผม นี่ก็คืออาการตกมันนะครับผม ตกได้กี่วันแล้วเนาะ 4-5 วันแล้วนะครับผม ก็ยังกินปกติ ไหลล่างไหม ไหลล่างด้วยนะครับนี่ ไหลล่างก็คือบริเวณจูนะครับ นี่นะครับ มีคราบน้ำมันไหลออกมานี่นะครับ นี่ตกมันนะครับ หลังจากผสมพันธุ์ หลังจากผสมพันธุ์ได้หกรอบหกครั้งนะครับผม ตอนนี้อาการปกตินะครับ กระดิกหู ไม่วูบวาบนะครับผม ก็ย้ายมาไว้ด้านหลังนะครับผม เพื่อให้อยู่ห่างจากตัวอื่น อยู่ห่างจากคนนะครับผม ปกติพี่เอกสิทธิ์จะตกมันช่วงพฤศจิกานะครับ แต่ว่านี่ก็เอามาทับตัวเมียก็เลยไหลก่อน เป็นกันยานะครับผม ตกมันรอบนี้คงไม่นาน ประมาณเดือนกว่า 2 เดือนนะครับผม ด้านหลังก็ร่มนะครับ ร่มรื่น ทำใส่แน่นอน ดูแล้ว ไหลทั้งสองข้างนะครับผม นี่เขาจะทำใส่ผมนะ คอยดูนะครับ หรือยังไง แต่หูก็ดีปกตินะครับ พองก็ไม่เปิด แต่โดยปกติถ้าเขาหันหลังหันซ้ายหันขวาเดี๋ยวมาแล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ใส่ย่ายเขาก่อนสักครู่นะครับ สักครู่ ให้อาหารนะครับผม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนะครับผม จะได้ไม่มาวุ่นวายกับเรา ตรงนี้ก็ร่มนะครับ ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับผม ช่วงเช้าก็จะร้อนนิดนึงนะครับผม รอบๆก็เป็นนี่ครับ หญ้านะครับ อาหารทั้งหมดเลยครับนี่ ปกติถ้าต้นสองเชือกของผมถ้าตกมันก็ต้องมาอยู่หลักนี้นะครับผม ครับก็อุดมไปด้วยหญ้านะครับนี่ ของเราทั้งหมดเลยนะผม ต้นไม้นี่จะทำให้พันโซ่มันนี่เนาะ มันหักมาเล่นทำไม พี่สินหักกิ่งไม้มาเล่นนะครับ กลัวว่าจะทำให้พันโซ่นะครับ แล้วเวลาตกหนักๆก็จะลำบากนะครับผม ส่วนพี่ป๋องเราก็อยู่ด้านหน้านะครับผม อยู่ในโรงเรือน โรงเรือนถุงทองก็รอดูก่อนครับ มีแต่เหล็กนะครับผม ยังไม่มีเงินทำ อยากทำให้เขาเดี่ยวๆเลยนะ ไม่อยากทำติดกัน เพราะเดี๋ยว เวลานี้มันจะหันหลังให้กันแล้วดึงหางกันเล่นครับผม เฮ้ย ตะเลิม ไอวิทย์ไปไหน ฮะ ไอวิทย์ไปไหนสด ฮะ มันอยู่ไหน พี่ปอง ฮะ ออกแล้ว เข้าพรรษางี้พอออกอยู่ เข้าพรรษางี้พอให้ออกอยู่ นี่พี่ปองของเราขี้เยอะเลยนะครับผม ไม่ได้มาแค่วันเดียวนะผม ยังไงก็จะตกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มีที่ผูกนะครับผม เพราะการผูกในโรงเรือนมันก็อันตรายนิดนึงนะครับ พี่ปองงายาวด้วย เดี๋ยวงาชนเสาหักนะครับผม เสาไม่หักนะครับ งาหักนะครับผม <laughs> งาจะหักเอา ไอวิทย์เขาอยู่ไหนนะ ป๋องสุดหล่อของผม ดูตาด้วยครับผม ตาขวางเลยผม นี่ก็ช่วงนี้ก็หญ้าก็ขึ้นสวยนะครับ พอฝนตก ตามฤดูกาล ฝนหญ้าก็เขียวขจีนะครับ หน้าแล้งก็แล้งแล้งนะครับผม ดาว หญ้าโยนให้ช้างเลยดาว กดหญ้าช้างที่ถ่ายรูปถ่ายคลิปอยู่ เอาหญ้าให้ช้างหน่อย ฮะ มันไม่กล้าหรอก นี่ วันนี้ก็วันหยุดนะ วันอาทิตย์ เอาไปถึงง่ายเลย มันไม่ทำอะไรหรอก พอหงายท้องหน่อย เอามันคือๆหน่อย ดูมัน ไปถึงดิ ให้ถึงช้างเลย เอา โยนใส่ งั้นเดี๋ยวโดนสวนกลับคืนเลย เอาอีกหอบนึง มันไม่ค่อยเต็มบาตรนะครับผม กำเดียว โอ้ เหนื่อยไหม
หนักมาก
เดี๋ยวช้างทำเนอะเอง พี่ป๋องสุดหล่อผมก็ได้กินอาหารแล้วนะผม ตอนนี้คอนโมน่าจะไปตัดหญ้าอยู่ ไม่เห็น เดี๋ยวถ้าคอนโมมาเดี๋ยวก็จะพาลงสระหน่อย นี่อุ่นมาด้วยนะครับ อุ่น โอ้ อุ่น ไหน โอ้ อุ่น สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน เร็วๆ สวัสดีครับก่อนเร็ว เดี๋ยวจะพาไปดูหมา อุ่น
อะไรอ่ะ
หมาน้อย อุ่น สวัสดีครับก่อน อันนั้นก็บ้าพอแล้วนะครับนุ่น อุ่น สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว เดี๋ยวซื้อของเล่นให้เร็ว สวัสดีครับ ไอ้เตี้ย เอ็งจับเข้ากับถุงทองได้เลยเอง สวัสดีครับก่อนเร็ว เออ จำไว้ ไอ้เตี้ยเอ้ย พูดไม่ได้นะครับ เด็กน้อยทุกวันนี้ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ